สิ่งที่ คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร ได้โพสต์ออกมาเนี่ย มันไม่ได้เกิดจากความจริงใจห่วงใยพี่น้องประชาชนหรอก เป็นการแสดงดราม่า เป็นการ ต้องการที่จะเรียกร้องความสนใจให้กับตัวเองมากกว่า ผมถามกลับว่า ไม่มีนายก คนไหน ที่อยากให้พี่น้องประชาชนสูญเสียชีวิตบนท้องถนนหรอกครับ ท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นห่วงใยพี่น้องประชาชน ทุกชีวิตมีค่า ทุกชีวิตต้องได้รับการเหลียวแล ทุกชีวิตต้องได้รับการคุ้มครอง แต่สิ่งที่คนไร้บ้านตายบนท้องถนนนั้น ท่านนายกก็สั่งการไปแล้วว่า อย่าให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้อีก ต้องดูแล ต้องเข้าถึง ต้องมีรถส่งไปถึงโรงพยาบาลถ้ากรณีมีการเจ็บไข้ได้ป่วยจะเป็นโรคอะไรก็ตาม และขณะคนไร้บ้านที่เสียชีวิตนั้น ก็ได้มีการตรวจแล้ว บางคนก็ไม่ได้เป็นโควิด และที่เหลือก็ยังพิสูจน์อยู่ สิ่งที่คุณยิ่งลักษณ์กล่าวหานั้น มันเป็นการ ต้องการแสดง บทละครบทหนึ่งให้กับตัวเองแค่นั้นเอง ต้องการเรียกร้องความสนใจอยากแสดงว่าโอ้ยหดหู่สะเทือนใจเศร้าใจ เสมือนหนึ่งห่วงใยชีวิตพี่น้องประชาชนเสียจัง ถ้าห่วงใยจริงๆนะครับ ช่วยเอาเงินส่วนตัวนะ ไม่รู้รัฐบาลไหนที่ได้ไปจากโครงการจำนำข้าวหลายแสนล้านบาทนะ ช่วยบริจาคเงิน มาซื้อวัคซีนให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยจะได้ประโยชน์มากกว่าที่จะมาดราม่า เพื่อเรียกร้องความสนใจเพื่อ ทำให้ตัวเองดูดี คุณยิ่งลักษณ์ทราบไหมว่า ในขณะที่คุณยิ่งลักษณ์กำลังมีความสุขช้อปปิ้ง ดื่มไวน์หรือถือกระเป๋าแบรนด์เนมแพงๆนั้น แต่มีพี่น้องชาวนา ที่ถูกทอดทิ้งจากโครงการ จำนำข้าว ที่ถูกโกงจากโครงการจำนำข้าวในรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย เดือดร้อนอีกจำนวน มากมายเท่าไหร่ และสมัยนั้นนี่มีการผูกคอตายจำนวนหลายชีวิต ทำไมคุณยิ่งลักษณ์ไม่แสดงความเศร้าโศกเสียใจหดหู่สะเทือนใจ หรือกลับมาดูแลคนเหล่านั้นบ้าง อย่าคิดด้อยค่าคนอื่น โดยที่ไม่หันกลับมาดูตัวเองว่าได้เคย ทำให้พี่น้องประชาชน ผูกคอตายชาวนาผูกคอตายไปจำนวนมาก ดังนั้น สิ่งที่แสดงตรงนี้เนี่ยมันตรงข้ามกับพฤติกรรมและข้อเท็จจริงของคุณยิ่งลักษณ์นะครับ